สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซอฟก็เป็นหวัด <coughs> บอกทำไม คือจริงๆเนี่ยซอฟเนี่ยได้รับคำท้าค่ะจากพี่การนะคะนะคะ ให้เอาน้ำแข็งราดหัวเพื่อที่จะเป็นการรณรงค์นะคะบริจาคระดมทุนไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงโครงการ icebucket Thailand นะคะ ในเมื่อพี่การท้ามาแล้ว <laughs> ไม่หรือว่าซอฟจะปฏิเสธนะคะซอฟขอรับคำท้าค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นหวัดแล้วยังจะเอาตัวเองไม่รอดเลยในตอนนี้นะคะ แต่ก็ด้วยความว่าใจสวยนะคะ แล้วก็อยากจะแสดงสปิริตนิดนึงหน้าเหมือนไส้เนอะก่อนอื่นนะคะที่ซอฟจะเริ่มเนี่ยเดี๋ยวขอซอฟเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง พร้อมแล้ว เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นอ่ะมาเอาของจริงดีกว่า ใส่มันชุดนี้เลยละกันเนอะว่าแล้วไม่เสียเวลาดีกว่าเราไปเริ่มกันเลย เย้และตอนนี้นะคะซอฟก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม น้ำแข็งพร้อมหรือยังหนึ่ง สอง โอ้ยโอ้ยพอแหม่ได้ที่เอากันใหญ่เลยนะโอ้ย โอ้ยหนาว หนาวมาก ไม่ลองไม่รู้เองจริงๆเอาล่ะค่ะแล้วตามธรรมเนียมนะคะซอฟจะต้องท้าต่อไปอีกสามคนและคนที่ซอฟจะท้านะคะคนแรกได้แก่อาจารย์ทิตีคนที่สองและสามนะคะซอฟขอท้าเป้และมดแห่งช่องสตีฟแฟมิลี่รู้ตัวแล้วได้รับสารท้าแล้วก็อย่าลืมเอาน้ำแข็งราดตัวเองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่อย่างนั้นถือว่าไม่รับคำท้าด้วย เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าเล่นที่บ้านนะเด็กๆมีสิทธิ์เป็นหวัด